สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องแม่นาพาเลาะค่ะ วันนี้เราจะไปเลาะที่ ฝายตาสวน ภูผาม่าน มันอากาศมันร้อน เราก็เลยจะพาไปเล่นน้ำกันนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะพาไป เราไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องติดตามไปเลย โอเค ตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็ถึงแล้ว ดูคนเยอะมาก ดูคนเยอะมาก แบบ มันร้อนอะเนาะ คนก็เลยมา เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป หาที่นั่ง ไม่รู้จะมีที่นั่งว่างสำหรับเราหรือเปล่า นู้ค่ะ คนเยอะมากเลย มีของกินเยอะแยะ คนก็เยอะแยะขวักไขว่ เพราะว่ามันมี เดี๋ยวก็ โอ้โห นามีห่วงยางตรงนู้นด้วยลูก วันนี้มากับพี่นานาสองคนนะคะ สงกรานต์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ คิดว่าแบบ โอ้โห เช่าห่วงยางสามสิบ มาจำสิบบาท รวมสี่สิบ สงกรานต์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเนี่ย คิดว่าคนต้องเยอะมากๆ นี่ขนาดยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะเนี่ย ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินลงไป โอ้โห แต่ว่าร้อนมาก คนเยอะ น้องไปคาเฟ่ก่อน เราไปหาของกินก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเดินลงไป ห่วงยางเยอะเหมือนกัน มากับพี่นานา ไม่ให้ความร่วมมืออีกแล้ว พี่นานาคือไม่ติดไมค์เลยนะคะ นี่ไงลูกค้าเรา ตอนนี้เราก็ จ้าคนคนเยอะมากเลยนะ จ้าจ้าจ้าย่างย่างเพิ่งมา นี่นะคะ เรากันละ เนี่ยแหละลูกหนูนะ นี่แหละ พอพอดีมาเจอลูกค้าพอดี โอ้โห แวะร้านลูกค้าก่อนเลย ลูกค้าอุดหนุน ร้านเรา เราก็ต้องอุดหนุนร้านลูกค้า นี่นะคะ โอ้โห ซูโนวิน โอ้ สวยนะเนี่ย สวยนะ ใช้ได้เลยนะ น่ารักเชียว คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะสั่ง น้ำกินก่อน ทำไมคนเยอะอย่างนี้ทุกวันเลยไหม
เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่
หรอ
ค่ะ
พี่นาวอะไร ชาไทย ชาไทยเอา ชาไทยชาไทยเย็นเอง ชาไทยเย็น แก้วเดียว จ้ะ น่ารักจังเลย น่ารัก น่ารัก โอเคค่ะ ตอนนี้เราซื้อน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาลงไปข้างล่าง ถามเขาแล้วบอกว่ามีที่นั่งว่างข้างล่างก็นั่งได้เลย ไม่มีของใครเป็นของใคร ไปที่นา ว้าว มีเป็นรีสอร์ทเลยนะเนี่ย ว้าว ไปเลยหาเลยลูก ที่นั่งทางนู้นเดินไปทางนู้นข้างหน้า มีที่นั่งสำหรับเราไหม โอ้โห คนเดินขวักไขว่เยอะแยะไปหมด อืม เดินย้อนขึ้นไปนู่นดิหนู มีที่นั่งไหม โอ้โห มีที่นั่งแพข้างล่างด้วยอ่ะ แต่ว่าเรามากันสองชีวิตนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เรามากันสองชีวิตนานากับคุณแม่แค่นั้น เราอยากพาทุกคนมาเที่ยวมาชม เราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นู่นนะคะ เขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนหมด เรากำลังหาที่นั่งกันนะคะ ไม่มีที่นั่งเลย โอ้มีแพด้วยนะตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เมื่อกี้เราลงมาแล้ว มีไหม มีที่นั่ง นู่นนู่นแถวนู้นเดินลงไปข้างล่างนู้น ไม่มี โอ้โหลงไปอีก ลงไปอีก ไม่มีที่นั่งเลยนะ คนเยอะมาก โอ้โห มีคนสูบบุหรี่ด้วย เหม็นบุหรี่จัง เขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่
เอาเอาเอานี่ไปดีกว่า เกือบอีนี่ เอา
นู่นนู่นศาลาสีชมพู เราไปนั่งศาลาสีชมพูดูก่อน นู่นไงลูกข้างล่างตรงนู้น เห็นไหมศาลายกเยกนั่นน่ะ นี่ เพราะว่าเรามากันสองชีวิตเอง ลงมาตรงนี้ นี่ตรงนี้นั่งตรงนี้เร็ว ค่อยๆเดินลงมา ตอนนี้พี่นาลงน้ำแล้ว ว่ายน้ำไปนู่นเลยไปไกลๆนู่นเลย น้ำเย็นไหม เย็นไหมนา ไปนู่นแล้วค่ะพี่นา คนเยอะนะ ว่ายเลยกวัก <laughs> เป็นพี่ปห้าเรายังว่ายน้ำไม่เป็นเลย นู่นว่ายไปนู่นหนู ว่ายไปนู่น <laughs> เด็กๆชอบคนเยอะเลยนะเนี่ยค่ะ ที่ฝายตาสวนนะ ใครอยากพักผ่อนก็มาได้ค่ะ
Holy moly, moly, moly.
โอเค พี่นาเป็นไงลูก <laughs> สนุกไหม สนุก พี่นาบอกสนุก
ตากแดดหมดแล้ว
ตากแดดหมดแล้ว โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับช่องแม่นาพาเลาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย